โอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมื้อนี้ช่องอิ๋ง YouTube พาท่านผู้ชม มาเยี่ยมชมสวนแม่ม่อนอีกแล้วจ้าเบิ่งสวนกะเพราของแม่ม่อนด้วยจ้างามกว่าเก่าเลยค่ะ เดี๋ยวพามาชมอีกรอบเนาะจ้าเนาะอันนี้ก็คือตอนนี้มันค่ำแล้วจ้า ตอนนั้นที่พามาชมเนาะจ้าก็คือเขามันก็ยังเหลืองอลาม เต็มท้องทุ่งนาอยู่จ้าตอนนี้เขาน้ำซ้ำปลากะเกี่ยวเสร็จแล้วเด้อจ้าแม่ม่อนเพิ่นกะ กำลังตัดกะเพราอยู่จ้ามาแบบค่ำๆเลยกะเพรางามงามเบิ่งแม่ม่อนเฮ็ดแปลง งามคือเก่าจ้าขยายเพิ่มขึ้นอีกจ้ากะเพราตั้งแต่ช่วงพุ่นแม่นบ่แม่ม่อนเก็บมาตลอดเลย นี่แหละค่ะ คือวิธีการปลูกกะเพราถึงจะสิเป็นรายได้น้อย แต่ว่าก็มีรายได้ทุกมื้อจ้าเพราะว่าก็เป็น อัน ส่ำว่าเป็นเสริมเนาะดีกว่าเราอยู่เปล่าๆจ้ามีพื้นที่เล็กๆน้อยๆแบบนี้เนาะจ้ามื้อนี้พามาเยี่ยมชมอีกที่หนึ่งเนาะว่าแม่ม่อนเพิ่นปลูกอีหยังแด่เพิ่มเติมอีกจ้าเพราะว่าตอนแรกเพิ่นก็ว่าเฮ็ดเล่นๆจ้าเฮ็ดพอได้อยู่ได้กินได้เก็บ ใส่เฮ็ดแลงเฮ็ดง่าย จังหันวันซ้อนจ้าหั้นนี่เอาไปเอามาเพิ่นละได้ขายจ้าเพิ่นก็เลยเพิ่มเพิ่มเนื้อที่ขึ้นมาอีกเนาะจ้าเดี๋ยวพาเยี่ยมชมไปอีกเนาะ จ้าว่าแม่ม่อนเลาปลูกอีหยังแด่เพิ่มเนาะจ้าพุ่นน่ะ เบิ่งผักชีไทยจ้าเพิ่น กะกำลังงามเบิ่งดูจ้า อื้อหือนี่เด้เพิ่นเพิ่นก็สิเอาไปมัดเนาะจ้าเนาะเพิ่นสิเก็บจั่งซี้ทุกมื้อทุกมื้อจ้าไต่ตัดทุกมื้อแม่นบ่แม่ม่อน
จ้า ที่บาอยู่สองมืออืมตัด
อืม ค่ะ เพราะว่าลางเที่ยก็แล้วแต่เนาะเราก็
ต้องใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ย อ่า
เฮ็ด
หมุนเวียน
หมุนเวียน อืม
หมุนเวียนใส่ปุ๋ยหมุนเวียนตัด
อืม แม่ม่อนใส่ขี้ไก่เนาะพู้นน่ะ
จ้า
ขี้ไก่เพิ่นเอามาไว้เป็น
สิบหากะกระต่ายกับเอ่อน้ำมัก
เป็น
น้ำขี้เถ้า
อืม เป็นกอง อ๋อ แม่ม่อนเฮ็ดน้ำหมักขี้เถ้าบ่
จ้า
เอาขี้เถ้าหดกันเพลี้ยแม่นบ่
ใช่จ้า
แช่บ่
จ้าแช่น้ำ
โอ้ แช่น้ำไว้
จ้า
ค่ะ แม่ม่อนเอาน้ำขี้เถ้าเด้อจ้าหดกันแมลงจ้า แช่ข้ามคืนไว้แล้วก็กรองเอาใสๆเนาะ คงสิพอรู้จักอยู่เนาะจ้ะเนาะ คลิปที่เพื่อน YouTube หลายๆท่านที่เพิ่นเฮ็ดคลิปอ่า น้ำหมักขี้เถ้าน่ะจ้ะก็เฮ็ดคือๆกันน่ะจ้ะแม่ม่อนเพิ่นก็สิเอาหดแม่ม่อนหดตอนใดตอนเช้าหรือตอนแลง
ตอนแรงจ้าทนแสงแดด
โอ้ แต่ตอนแลงแม่ม่อนว่าหดน้ำขี้เถ้าตอนแลงจ้ะ ตอนแลงเด้อจ้ะเด้อ อ่า
ทนแสงแดด
อืม ให้พ้นแสงแดดแม่ม่อนแล้วก็หดเลย หด หดไปตามปกติแม่นบ่แม่ม่อน
ตามปกติ
โอ้ยเบิ่งดูจ้าแตกกอดีดีเบิ่งดูพู้นน่ะ เป็นพืนเป็นพืนเลยพู้นน่ะ งาม งามคักขนาดเนาะจ้า อื้อหือเบิ่งดูค่ะ
ซุ่มที่มันโยกขึ้นนี่คือผ้าตัดนี่ซึ่งมันโยกขึ้นนี่
บัน โอ้
โยกขึ้นนี่ตัดผ้าตัด
เออ
ใบเขียวนี่
เออ ซ ส่ำใดก็แม่ม่อน มัน มันพอตัดแม่ม่อนไผมัน
นี่จ้ะขึ้นเด้
เออ
มันจะเป็นแหนงขึ้นจังสิจ้ะ
เออ มันสิเป็นแหนงขึ้นเนาะ
นี่จ้ะ นี่พอตัดเบิดนี่นี่จ้ะนี่พอตัดเบิดเลย
เออ เออ เออ
จ้ะนี่นี่
นี่ นี่เออ
ยอดขึ้น มันจะขึ้นเลยนี่
มันสิขึ้นจั่งซี้เนาะ
ใช่อันนี้ตัดมืออื่นจ้ะ
เออ มื้ออื่นแม่มอนเราก็สิตัด
ตัดทุกมือเลยจ้ะ
ตัดไปตัดเทื่อละแปลงเทื่อละแปลงไปเรื่อยๆ
แล้วก็หมุนเวียนมา
เออ ค่ะ
ใส่ปุ๋ยหมุนเวียน
เดี๋ยวพาไปชมแล้วค่ะ งามงามเด้อจ้ะ อันนี้คือแปลงผักกะเพราค่ะ แปลงผักกะเพราพุ่นอ่ะ เพิ่นก็มีปลูกอีหยังอีก บักพริก บักเขือเทศ บักฮุง
จ้ะ
เดี๋ยวพาไปชมค่ะ คือเก่ามึงดูพุ่นอ่ะ งามคักค่ะ อืม สวนเล็กๆน้อยๆเด้อจ้ะ นี่ อันนี้เบิ่งผักชีไทยเพิ่นดูจ้ะ อือหือ อันยี่ห้อหยังนี่จ้ะแม่ม่อนผัก
ซ้อนแดงจ้ะ
อ๋อสอนแดงเด้อจ้ะ อัน อันเป็นซองหรือเป็นหยังเนี่ย
เป็นซ่องจ้ะซ่องละเจ็ดสิบบาท
เออ ซอง อ๋อ
ไทยตาสอนแดง
หนึ่งกิโล หนึ่งกิโลเพิ่นก็หว่านได้หลายเทื่อค่ะ อันนี้ อันนี้เพิ่นถอนไปขายแล้วเด้อจ้ะนี่
เราไปขายเมื่อคืน
เออ นี่นี่ห้อยเพิ่นถอนไปขายนี่นี่นี่มันสิแตกก่อแบบนี้จ้า ตาสอนแดง มันสิก่อใหญ่จ้า มันสิเป็นก่อก่อ มันสิเป็นแตกออกมามึงดูค่ะ แตกก่อมะเยอะมะยะแบบนี้จ้ะ อันนี้ตาสอนแดงเด้อ มันสิก้านใหญ่ลำใหญ่จ้ะ เขียวดีจ้ะ ลำต้นแข็งแรง มึงดู เบิ่งดินของแม่ม่อนมันก็สิมีนะดินปนหินจ้ะ นี่เห็นบ่มันก็สิมีขี้ไก่ปน ขี้ไก่มันสิมีแกบปนเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ผักกาดกระจอนเพิ่นก็ปลูกไว้ค่ะ กินจ้ะ อันนี้แม่ม่อนวัน อันผักหยังเนี่ย
อีตูจ้ะ
อ๋อ ผักอีตู
อาหารมันอันหนาวหลายมันเลยตายลงบัดนี้เลยเอาน้ำขี้เถ้าหดกำลังฟื้น
อ๋อ นี่ค่ะ แม่ม่อน แม่ม่อนบอกว่าเมื่อกี้นะมันหนาวมันเลยเป็นยุบยุบจังใดบุเพิ่นเลยบอกว่าเอาน้ำชีเท้าหดมันเลยฟื้นขึ้นนะจ้ะ เห็นบ่ กำลังกำลังกำลังงามกำลังสีงามขึ้นมาเนาะจ้ะ นี่นี่คุณเด้อแม่ม่อนเพิ่นสิเฮ็ดอีหยังอีกเนี่ยกองขี้ไก่ มูลขี้ไก่เพิ่นก็ซื้อมา เป็นกองกองไว้ในโลดเนี่ยล่ะปุ๋ยที่ใส่เนาะจ้ะเนาะ นี่ในผักเพิ่นซื้อมาไว้ถวานเนี่ยมันสิเป็นแบบจังซี่เห็นปะ นี่ นี่อืม ในผัก อืม เดี๋ยวพูดนะ นี่แม่ม่อนกำลังสิเฮ็ดแปลงใหม่แม่ม่อนกำลังสิอ่า
เฮ็ดสลัดกับผักชีไทยก็โหระพา
อ๋อแม่ม่อนบอกว่าอ๋อแม่ม่อนว่าละไปโหระพาน่ะ
บ้านแล้วเบี้ยน้อยมันอยู่คุณ
ไหนไหนไหนเออเออเดี๋ยวไปเบิ่งโหระพาแม่ม่อนค่ะ อันมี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  เอฟ ซี ค่ะมี เอฟ ซี เพิ่นอยากเบิ่งในคลิปที่ปลูกโหระพาอยู่จ้ะเบิ่งแม่ม่อนเพิ่นกำลังเพิ่นก็เลยเป็นไฮนาเด้อจ้ะนี่ไฮนาเพิ่นนะไถ ค่ะหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเนาะค่ะ ก็เลยไถค่ะเบิ่งดูแม่ม่อนก็เฮ็ดแปลงงามงามค่ะแม่ม่อนเตรียมแปลงว่าสิหว่านผักชีไทยกับโหระพาแล้วก็อันนี้ก็คือผักสลัดจ้าสลัดหอมสลัดหอมบ้านเฮาธรรมดาเนาะจ้ะเนาะเนี่ยเราก็เอาไปจิ้ม ไปจิ้ม เอาไปลง ไว้มันเฮ็ดหมูว่านนี่บ่แม่ม่อน เออแม่ม่อนเฮ็ดหมูว่านบ่ทันได้ฟื้นโตจ้าเดี๋ยวมาชมกันเนาะค่ะนี่ อืมปุ่นพูดนะคะ มาชมบรรยากาศพร้อมเด้อจ้าบรรยากาศบ้านนอกเขาเนาะค่ะนั่น โอ้บรรยากาศดีคักค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณหาโมงหาโมงแลงค่ะนี่แปลงผักชีไทยอีกแปลงหนึ่งจ้า อาจสิมืดๆนิดนึงเนาะจ้าผักชีไทยงามๆจ้ะเบิ่งบักพริกแม่ม่อนค่ะ
ที่กำลัง ไว้เก็บแล้วเก็บเสียไปวัดมื้ออื่น
นี่บักพริก อือดงเบิ่งเบิ่งบักพริกของแม่ม่อนดูต้นน้อยๆนึงมึงดูเป็นดอกเต็มเลยค่ะโอ้ยมืดนิดนึงเนาะ
พันหน่วยยาวได้เห็นพันหน่วยยาวเบิด
รอเนี่ย
พันหน่วยยาว
อันนี้ไอ้ผักสลัดเพิ่นค่ะ อันนี้มาเบิ่งบักเขือเทศค่ะนี่บักเขือเทศเฮ้ยบักเขือเทศแม่ม่อนพุ่นน่ะดกขนาดเลยจ้าฮะนี่มึงดู
เจ้านี่
เบิ่งเพิ่นเฮ็ดซักข้างมึงดูค่ะกำลังใกล้จะสุกแล้ว โอ้ยพุ่นน่ะ
เหลือง เหลือง
เออกำลังจะเหลืองเบิ่งดูค่ะ
โอ้ยจะอ่อนผักกะเพราน้ำนี่มึงดู
เอ้ยเบิ่งเบิ่ง
มึงดู
พูดค่ะเบิ่งเบิ่งแม่ม่อน
แตกออกดูพุ่นอ่ะ
เพิ่น
จะอ่อน อีกขับก่อนนะเบิ่งนานนี่อีเพชรขนาดนั้นดู แตกออกสี่งาหางาพุ่น
อ่าคำคำคำโอ้โหหลายสายพันธุ์เลยโอ้พูดนะ
สี่สามพันสี่
มะเขือเทศมะเขือเทศงามคัก แม่ม่อนเบิ่งดูพูดนะคะ กับมีปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์ก็คือ สิบห้าสิบห้า
ขี้ควายกับเอาแค่ขี้งัวนั่นอันนั้นใช่ขี้งัว
อ๋อเหรอ
อ่า
ใส่ขี้งัวถือคักเด้อกับมะเขือเทศค่ะ ที่อาหญิงเคยลงคลิป YouTube ไปเนาะจ้ะกะใส่ปุ๋ยขี้งัวเนี่ยโอ้ย มะเขือเทศเก็บได้ตั้งว่าหลาย หลายเดือนเลยเบิ่งบักพริกแม่ม่อน ดกขนาดค่ะเบิ่งดูพุ่นนะ
ออกดอกนี้เป็น
อืม ต้นกล้าโหระพาแม่ม่อนอยู่ไสนะ
เดินอยู่แจทั้งคุณอันนี้ผักชีลาวอยู่ข้างบักพริกนะข้างบักพริกไง
อ๋อค่ะ
ก็เปิดท้องใบ ยังน้อยอยู่
พุ่นน่ะป้าบักพริกแม่ม่อนเอ้ยสวนแม่ม่อน อ๋อพุ่นน่ะแม่ม่อนแล้วก็ปลูกอันนี้ผักชีลาวผักชีลาวค่ะ เกิดน้อยๆเบิ่งเบิ่งเบิ่งต้นบักพริกแม่ม่อน ค่ะ สะอ่อนแห้งมาเบิ่งบักฮุงเด้อค่ะฮะนี่ เอ้ยนี่ ต้นบักฮุงเตี้ยๆค่ะ เตี้ยๆหนึ่งเบิ่งแม่ม่อนแล้วเฮ็ดดูค่ะแล้วเอาฟางมาใส่เนาะค่ะ เราฟางมากบหากแม่ม่อนแล้วคือเฮ็ดดีแท้มึงดูจ้ะ มึงดูต้นน้อยๆหนึ่งค่ะเป็นดอกแล้วเตี้ยๆหนึ่งเด้อค่ะเด้อนี่ซ้ำนี่หนึ่งจ้าเบิ่งเด้อต้นน้อยๆหนึ่งจ้านี่เห็นบ่เตี้ยๆหนึ่งจ้าเบิ่งแม่ม่อนแล้วเฮ็ดดูจ้า โอ้แล้วเอาอัน ก่อก่อเฟืองเนาะก่อก่อก่อตูตูตูเข่าเนาะ
เกี่ยวขี้งัวใส่
เออแล้วก็ขี้งัวว่าซั่นจ้า
ขี้งัวมาใส่มื้ออื่น
อืมค่ะค่ะงามงามมึงดู มึงดูพุ่นนะคะ โอ้มื้อนี้พามาชมสวนแม่ม่อนอีกคือเก่าเด้อจ้า ค่ะอันนี้ก็คือแปลงโหระพาแม่ม่อนละวาน โอ้พึ่งพึ่งวานเมล็ดได้สี่มื้อจ้าเบิ่งดูค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันเนาะจ้าเนาะนี่เบิ่งดูนี่ค่ะ
โอ้สอนกะเพราหลาย
เอ อเล็กๆน้อยๆค่ะนี่เด้อ
ก่อนมาเห็นกะเพรา ตัดซอย
ค่ะนี่ผู้ใดไอ้คลิปนี่ก็สิ เป็นมาติดตามของการที่จะปลูกกะเพราในคลิปหน้าเนาะจ้าเพราะว่า กำลังหว่านเมล็ดลงแปลงแปลงดินค่ะ จะค่อยเสียวไปขยายลง แปลงที่เตรียมไว้เนาะจ้าพูนะ โหระพาค่ะ ก็คือว่าเลือกปลูก โหระพา กับกะเพรา กับ แมงลักต้นบักไผ่ตู้ค่ะเพราะว่ามันตัดเก็บได้โดนค่ะมึงดู โอ้สวนแม่ม่อนค่ะนี่เด้อ ค่ะ เบิ่งแม่ม่อนอันนี้ชมพู่มะเหมี่ยวอันนี้ก็จะเป็นแคค่ะต้นแคเนาะค่ะสอนเบิ่งบักฮุงแม่ม่อนดูมันเป็นหน่วยแล้วจ้ะ ต้นเตี้ยๆหนึ่งค่ะพี่น้องมึงดูค่ะโอ้ยมึงดูค่ะ อืม สวน ซ้ำสวนครัวก็ได้จ้ารายได้เสริมมื้อนี้พามาชมเนาะค่ะชมสวนกับบรรยากาศ ตะวัน เย็นๆจะตกดินแล้วจ้าเบิ่งดูค่ะ เออค่ะค่ะ มื้อนี้พามาชมเนาะ สวนเล็กๆน้อยๆสวนครัวค่ะ ปลูกกระเพราเด้อผู้ใดอยากปลูก
กะเพราเฮามัน
เออ นี่แหละค่ะมันก็เป็นง่ายๆธรรมดาแบบนี้จ้ะอันนี้ก็คือต้นกล้าสลัดนี่ก็คือเห็นบ่ค่ะ ว่านไปเลยจ้ะมันมีที่ว่างเพราะว่าเอาบักพริกมาปลูกเป็นแถวกับว่านว่านเมล็ดสลัดลงไปน้ำกันเลยแล้วคราวนี้เราก็ค่อยจิ้ม จิ้มต้นนั้น ของสลัดนี่ไปขยายไปปลูกแปลงใหม่นะจ้ะเราก็เอาบักพริกไว้แบบนี้คือเก่ามึงดูค่ะผักชีไทยก็งามงามค่ะมึงดูแต่สะอ่อนเนาะมึงดูแปลง ผักกะเพราของแม่ม่อนค่ะสะอ่อนหลายค่ะมึงดูค่ะมื้อนี้ก็พามาชมแค่นี้ก่อนเด้อจ้ะ ลาไปก่อนเด้อจ้ะ พ้อกันใหม่เนาะ ค่ะสวัสดีค่ะ